คอหวยแห่ขอโชคท้าวเวสสุวรรณเขย่าเซียมซีขนาดใหญ่ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาชาวบ้านคอหวยนะคะ แห่ขอโชคท้าวเวสสุวรรณนะคะเขย่าเซียมซียักษ์นะคะ เพื่อเอาเลขเด็ดไปลุ้นต่องวดนี้นะคะ ที่วัดปทุมบูชา อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่เดินทางมากราบไหว้ ขอพรท้าวเวสสุวรรณกันไม่ขาดสายเลยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางเข้าวัดปทุมบูชายืนสง่าโดดเด่นเห็นเด่นชัดเลยนะคะ แต่ก็มีอีกไฮไลท์หนึ่งบริเวณท้าวเวสสุวรรณนะคะ คือมีกระบอกเซียมซียักษ์สองกระบอก ตั้งไว้ อยู่ข้างๆกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ ถ้าบรรดาคนที่ชอบตัวเลขมาก็จะ ได้เลขเด็ดสมใจมาเขย่าเซียมซียักษ์นี้เลยนะคะ ทั้งนี้นะคะมีประชาชนมาขอพรสักการะทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะ และก็ได้ลองเขย่าเซียมซียักษ์ เพื่อขอโชคลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยกระบอกเซียมซียักษ์นี้นะคะ มีความสูงจากพื้นประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ โดยมีแท่งไม้ไผ่ที่เขียนเป็นตัวเลขอยู่ในกระบอกยาว ประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ จากการสอบถามนะคะ มีชาวบ้านรายหนึ่งนะคะ ชื่อนางปวีณาอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ ได้มีคนมาบนบานศาลกล่าวนะคะ ท้าวเวสสุวรรณถ้า ได้ดังหวังจะนำมาถวาย ซึ่ง ได้ทำมาถวายสองอันเลยนะคะ เพราะว่า ขอแล้วโดนขอแล้วได้นะคะ โดยมีคนนำมาถวายประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ส่วนมากที่วัดจะมาขอโชคขอลาภนะคะ แล้วก็ของานขอการนะคะ แล้วก็ ขอให้ครอบครัวเป็นสุข ขอให้หายจากอาการเจ็บไข้นะคะ ซึ่งเธอบอกว่าหลังจากบนบานศาลกล่าวเสร็จก็จะนำสิ่งของมาแก้บนนะคะ อย่างเช่นดอกกุหลาบนะคะ น้ำแดงหัวหมูไก่ผลไม้ แล้วแต่ ใครจะบนบานศาลกล่าวนะคะ จากการสอบถามนะคะ นางอรยาอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ได้เดินทางมาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เธอบอกว่ามาขอพรท้าวเวสสุวรรณให้กับตัวเองนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีความเจริญก้าวหน้า มีความประสบผลสำเร็จในเรื่องโชคลาภนะคะ จากที่เคยมาทำบุญแล้วก็บนบาน เธอบอกว่าเธอถูกลอตเตอรี่นะคะ แต่ไม่เยอะถูกสองตัวนะคะ เลขท้ายสองตัวนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เธอบอกว่าตั้งใจจะซื้อเลขนี้นะคะ ศูนย์หกหกศูนย์ นะคะ แล้วก็สามห้านะคะ กลับไปลุ้นนะคะ นี่คือคนที่มาขอพรขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ได้เลขเด็ดไปลุ้นเฮงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ